สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมนะครับ Aummer Gaming นะครับวันนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนๆครับ ไปเอามะม่วงที่ผมขโมยมาเมื่อวานนะครับกับน้องภูมิไปฝังไว้หลังบ้านตรงนู้นนะครับ
<laughs> โคตรไก่เลย
โอเคครับเดี๋ยวเราจะ ไปเอามะม่วงที่เราขโมยมาจากเมื่อวานครับ เพื่อนๆอย่าไปบอกใครนะครับรู้กันแค่2คนพอนะกับน้องภูมิไป
ไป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 
โอเคครับเดี๋ยวผมจะพามาดูตรงฝั่งนะครับ มาดูกันมันอยู่ตรงไหนน้องภูมิถือเลย ลุยเลยนะ เนี่ยนะครับเพื่อนๆครับผมฝังไว้ตรงถังนี้ครับตามมาครับตากล้องน้องภูมิ
ตามมาตามมาครับตามมา โอ้โห ตายตาย
เนี่ยครับเพื่อนๆครับ
นี่ครับ
ผมฝังไว้ตรงนี้ครับเมื่อวานไปขโมยกับน้องภูมิมาครับ
นี่ครับ ตรงนี้ครับ
อย่างเนียนใช่ไหมน้องภูมิ
เนียนโคตรๆเลยไม่มีใครเห็นหรอกเย็ดแค่
โอ้
อะไรวะตัวอะไรวะตัวอะไรวะ
มด
ไม่อันนี้ไหมหวกเหรอ
ฮะ ลูกออส
เออ
มาซูมดูลูกออสดิ
แล้วนี่มันคือหวกนะครับเอาไปห่อหมกหวกกันเถอะครับ
มันคือหวกนะ
เป็นอาเซียบเลยครับ
เราได้มะม่วงที่เราขโมยมาจากเมื่อวานแล้วนะครับ เพื่อนๆอย่าไปบอกใครครับเงียบๆไว้นะเงียบๆไว้นะ
เออ ไปไงเนี่ยไปไม่ได้เนี่ย
มด
ไปไง
ไหน
ไป
น้องคุ้มกระโดดหน่อย เย็ด เย็ดน่ากลัวชิบหายเลยโอเคครับหลังจากที่เราได้มะม่วงแล้วเราก็จะ ไปทำแจ่วมากินกันด้านนอกนะครับเดี๋ยวไปเตรียมวัตถุดิบมาทำก่อนนะครับผมโอเคครับมาเริ่มวัตถุดิบกันเลยนะครับเราก็จะมีกะปิ น้ำตาลผงนัวแล้วก็ พริกแล้วก็ น้ำปลาครับ แล้วก็ปลาร้าแม่ประนอมครับ
ไปปิดตาเออกล้องเบอร์ไว้ครับเบอร์ไว้ถูกแล้วครับ
มาเริ่มการทำเลย ใส่กะปิเข้าไปครับ กะปิแม่งแข็งมากบอกก่อน
ติดมีดด้วยครับจังหวะนี้
แล้วก็น้ำตาลครับน้ำตาลอะไรผมจัดมาเป็นอย่างละช้อนนะครับเพื่อนๆก็ใส่ลงไปหมดเลยนะครับ
<laughs> ผงนัวครับใส่เยอะๆเลยครับ
ใช่ครับ
ผมจะได้ล่วงครับ
คือน้ำตาลเนี่ยผมใส่2ช้อนนะครับพริก1ช้อนนะครับผงนัวนี่นิดเดียวเองนะ โอเคครับหลังจากเราคลุกเสร็จแล้วเราก็เติมน้ำปลาครับลงไป แค่นี้พอนะแค่นี้พอนะเดี๋ยวเราจะใส่น้ำปลาร้าอยู่นะครับ แล้วเราก็ตีให้กะปิมันเข้ากับเนื้อตรงนี้ครับ ตีให้มันเข้าๆกันเลยนะครับ โอเค เข้ากันยังนะ ยังไม่เข้ามาก ต้องเข้าสิ พอดีแล้วต่อไปครับก็เขย่าน้ำปลาร้าครับผม
ตาอะไรไม่รู้ครับเบอร์ไว้ครับ
เอามาใส่ อันนี้มันตาแม่ประนอมหรือเปล่า โอ้พอใส่กะปินะมันจะเป็นสีข้นๆเนาะน้องภูมิเนาะ
ครับ ปลาร้าต้มสุกแล้วนะครับ
เออ
อย่าเอากินดิบๆนะครับมันจะบ่แซ่บนะครับ
กินดิบๆก็อร่อยนะครับอุ้ยต่อไปเลยครับมา ก็จะไปฝานมะม่วงกันครับ มาดูครับ
นี่ครับ
ฝานมะม่วงกันเลยนะ
ฝามะม่วงสุดโหดโคตรไวดิโชว์แบบไวๆดิ
ฮึบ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 เร่ง speed ครับ อันนี้เขาเรียกว่าการลอกเปลือกแบบ
อยากกัดนิ้วตัวเองกันล่ะ
ครับมันยังมีรอยทำของคราบดินเลยครับโอ้โหขนาดผมไม่แช่ไว้นานแล้วนะครับยังไม่เป็นอะไรเลยครับ เกือบ1 ปีได้นะทุยไม่ใช่ละ
เออ
เดี๋ยวเราต้องมาชิมกันใครอยากให้รีวิวสวนหลังบ้านนะครับคอมเมนต์มานะครับเดี๋ยวพวกผมจะมารีวิวให้ดูนะ โอเคครับ พอได้แล้วนะครับ ก็มาฝานอย่างนี้ลงเลยนะ บางเหมือนใจบางคนเลยว่ะ ใช่ไหมน้องภูมิ
นี่คือมาดีเจบิวครับ
เออโอเคครับ หลังจากนี้ เดี๋ยวขอฝานให้หมดเลยนะ speed คลิปเลย เอาเลยครับ หลังจากที่เราได้มะม่วงบางเหมือนใจบางคนมาแล้วนะครับผมเราก็จะเอามากินกัน โอ้โห บางบางมากเลยนะ อันนี้เป็นโคตรเผ็ดครับ ดูแจ่วครับ ดูแจ่วครับ
เดี๋ยวครับ
โคตรคาวเลยครับ ข้าวเดียวเม็ด อ้าวแห้งเลย แห้งเลย หลังจากที่เรากินเสร็จเราก็จะไม่ให้ตากล้องกินนะครับ
ก็เกิน
นะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนให้ตากล้องกินนะครับ ตากล้อง
เฮ้ย ใจบางครับใจบางเอาเลยกินนะครับ
<laughs> ตากล้องกินแล้วครับจังหวะนี้ เย็ด อาลุย
ขี้แตก ขอโทษนะครับที่ก๊อปผมไม่ได้ก๊อปซะหน่อย
นี่ซุมเจ้าซุมเจ้า
ครับเจ้า
อร่อยมากนะหอมกะปิไหมพี่ว่าหอมกะปินะ
ร้องไห้ เผ็ดจนร้องไห้
เออ <laughs> อร่อยอร่อย
เฮ้ยอร่อยดิ ไป
ไปเดี๋ยวเรามาปิดคลิปกันต่อ โอเคครับ ก็จะจบคลิปกันแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องผมกับช่อง
ใช้ 4x ครับผม
ของน้องภูมิด้วยครับ เดี๋ยวทิ้งชิงร่องให้ <laughs> ช่องให้นะครับ เอ้าน้องภูมิเสียงที่อะไรวะ
เฮียเฮียเฮีย